สวัสดีครับพี่เสือ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เสือจะมาทำอะไร อัปเดตไม้หนีบผ้าไหมโอ้โหเจ้าไม้หนีบผ้าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
มันก็ไม่ค่อยขนาดนี้
ทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วในคลิปของป๊อปคอร์นใช่ไหมโอ้โหที่ป๊อปคอร์นนะไม้หนีบผ้านี่แบบ ปวดหน้าดูเลยอะนะครับใช่ไหมใช่ไหมูใช่ไหมใช่ไหมแล้ววันนี้พี่เสือจะพาไปชมอะไร
ปวดหน้าด อาหาร
<laughs> ที่วางอาหารใหม่ของไม้หนีบผ้าเอาไปงั้นเดี๋ยวเราพากันไปข้างในกันก่อนครับก่อนเลยนะครับอย่าลืมอะไรนะครับ
กด subscribe กดติดตามให้ช่องเสือเข้าป่าเลยนะ
โอเคครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ช่องเสือเข้าป่าด้วยนะครับเอ้าไม้หนีบผ้าไปลุยพี่เสือเดินนำไปเลย เอาไปแล้วนะครับเดินเบาๆช้าๆ <laughs> ไม้หนีบผ้ายังเดินตามพี่เสืออยู่นะแต่ตอนนี้เนี่ยไม้หนีบผ้าตัวอ้วนมากเลยทุกคน โอ้โห นี่เขาเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเหมือนเดิมนะครับ ที่มากกว่าเดิมคือเสียงมันดังขึ้นอะ
มันมา
ไปไปทางนู้นไม้หนีบผ้า <laughs> นี่ไหนไหนไหน โอ้นี่เลยนะครับอาหารไม้หนีบผ้าแล้วก็น้ำไม้หนีบผ้าอยู่ตรงนี้เองนะครับโอ้นี่ไม้หนีบผ้าไหนไหนจะไม้หนีบผ้าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไม่ให้เราจับเหมือนเดิมเลย ไหนไม้หนีบผ้าไม่เห็นตามเลยอ่ะพี่เสือ มาแล้ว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  <laughs> วันนี้ปากมันเปื้อนมากเลยทุกคนดูดิ
กับไอ้นี่พากัน
เออ
อะไรจากพวกเรา
ฮะเล่นเกมอะไรนะ
อะไรจากพวกเรา
ไหนลองทำซิ1 2 3 <laughs> มันวิ่งไม่ไหวแล้วมันวิ่งหลายรอบแล้วครับมันเหนื่อยอะ
ได้
<laughs> แต่เขาชอบเดินเอานี่ก็ไวเหลือเกินนี่ก็ไวเหลือเกินโอ้โห ไหนไม้หนีบผ้าสวัสดี ขอเราอุ้มทีหนึ่งได้ไหมไม้หนีบผ้า <laughs> ไปแล้วนะครับทุกคนนี่นะเดี๋ยวพี่เสือนะครับจะเป็นคนล่อไม้หนีบผ้าให้เดินตามนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไม้หนีบผ้าจะเดินตามหรือเปล่านะ
มานี่ผ้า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 
เรียกก็มาเนาะ
มานี่ผ้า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 
ดูดิ <laughs> คุยกันเหรอเดี๋ยวพอแล้ว <laughs> คุยกันเหรอ เขาคุยอะไรอะคุยกับเขาสิอะ
มานี่ผ้า ฮัลโหล
หิวหรือเปล่าไม้หนีบผ้า
อยู่ไหม
สงสัยไม้หนีบผ้าจะหิว ไหน <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
แต่มันก็ผอมนิดหน่อย
ใคร
ไอ
โหมันไม่ผอมนะตัวใหญ่เท่าพี่เสือเนี่ย
ตัวเนี้ย
ผอมที่ไหนอะลูก โอ้โห เนี่ยนะครับไม้หนีบผ้าเนี่ยเขาตัวอ้วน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 น่ะ
ต้องไปล้าง
มีแก้มด้วยนะนี่ นี่ตรงนี้นี่แก้มนี่
แก้ผองปีเลย
นี่ตรงนี้ เฮ้ย <laughs> เขาจะนึกว่าพี่เสือไอ้นั่นกันหรือเปล่า
กับ
จะจับแก้มเหรอ
วิธีจับแก้ไม่ดีคือ
คือ
จับอภิจักอภิจักเรียก
เฮ้ยลุกดิ เขาช
สกปรกสักที
อบโจมตีอ่ะดูดิ
มันโจมตี
แล้วเขาก็โจมตีคนนั่งอ่ะดูดิ
สงสัยมันชอบ
แล้วพี่เสือหนีตลอดอ่ะตอนนี้ครับ
แสดงว่า นั่นไง
เออ
เนี่ย
โอ้โหจะบินแล้วจะบินแล้ว
เย็นเลย มันจะฝึกก่อน
โอ้ skill การใช้ปีกเยอะขึ้นนะเนี่ยจะบินเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ยลมแรงมากอ่ะ
ลมแรงกว่าตอนนั่นมันเจอแล้ว
นั่นมันเจอแล้วมันเจอเป้าหมายแล้ว
มันเจอเป้าหมายแล้วมันก็
เป้าหมายนั่งอยู่ตรงนี้นะไม้นิพาลุย
ไม่ใช่พุ่งใส่เลยเมื่อกี้เกือบไปเลยโอ้ เกือบไปเลยเกือบเลย นั่นไง
เอาแล้ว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 ไม้นิพาจะโจมตีแล้วเอาแล้วทุกคน
มันจะโจมตี
พร้อมนะ เอาละเอาละ
นั่นไง
โอเคครับโอเคครับไปโอ้ยพี่เสือเสร็จแน่เอาไม้นิพาจะโจมตีพี่เสืออีกแล้ว โอ้ ขาเขาโตมากเลยนะทุกคนดูดิ เสร็จไม้นิพาไม่เห็นพี่เสือเสร็จเลยอยู่นี่
มันไม่เห็นหรอก
มันไม่เห็นเอ้ามันได้ยินเสียงแล้วอะ
ไปจัดการจัดการ
ไปแล้วไม้นิพาเดินไปแล้ว เอ้าชีวิตไม้นิพาทำอะไรบ้างวันวันหนึ่ง
วันหนึ่งกินข้าวเยอะๆ
<laughs> กินข้าวเยอะๆแล้วตรงนี้เป็นที่อะไรเนี่ย
ไหนอะ
ใช่ที่นอนไม้หนีบผ้าปะ
ไม่ใช่จริงๆมันนอนตรงนั้นใช่
ไหนนอนตรงไหนเอ้ามันมีที่นอนด้วยเหรอ
มันเป็นห้องนอนมาเลยอะมันห้องนอนเลย
โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม้หนีบผ้านอนตรงไหนไม้หนีบผ้านอนตรงไหนครับ
วงเวียนของมัน
เนี่ยเขาบอกว่าเขานอนตรงนี้ นี่
ใช่แต่จริงๆใช่ตรงนี้มันเย็นแต่จริงๆเขาก็จะมาวงเวียน
มันเย็นมันเย็นมันเย็น วนเวียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เขาจะไปวงเวียนวนเวียน
โอเค แล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็ชะโงกหน้า
แล้วไม้หนีบผ้าคุณยาก็หวาดกลัวไม้หนีบผ้าเลยเอาไป
เหรอแล้วชะโงกหน้าไปดูปลาไหม
มันชอบ
ไหลไปยืนดูปลาดิเอาแล้ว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 
นั่นไง นั่น
โอเคครับทุกคนครับไปไปไปวันนี้อัปเดตไม้หนีบผ้านะครับก็อย่าลืมอะไรนะพี่เสือ
กด subscribe กดติดตามให้จ้า บ้าด้วย
โอเคครับเดี๋ยวพี่เสือไปจัดการไม้หนีบผ้าก่อนตอนนี้ไม้หนีบผ้ากำลังจะโจมตีพี่เสือแล้วนะครับทุกคนงั้นเอาไว้เท่านี้เนาะ
นั่นไง
โอเคครับงั้นเอาไว้เท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบาย